ที่สามธรรมะยามสสตังเอียมิสตังเอกังสมยังปะวาสาวัติยังมิหาราติจิตตวณีอะนากะปินติกัสสะอารามิตาตะโกปะกวาภิกขุอังลิติภิกขะวติปะทันเตติเตภิกขุปะวาโตปิจัสโุนปะกไวเทตตาโวชา ปาทาวาภิกเวสตาคาตางนุปาทาวาตาคาตางจิตาวาสาตาตุตมาติตตาธรรมนิยามตาสเปสังฆารานิจามตีทางตตาคตวิสัมพุจติพิสมตีพิสัมพุจิตวายพิสมตวาจิกติเตเสหิตีปัญเปติปตะเปติวิวารติวิภัจติอุตานิโกรตีสเปสังฆารานิจามตี ปาทาวาพิคเวตตาคตานังนุปาทาวาตตาคตานังจิตาวาตตาตุตมัติิตตาตัมมัญยมตาเปสังขลาตุขามตีตังตาตาคตพิสัมพุเจติพิสมีตีพิสัมพูชิตตวาพิสมีตวาอจิกติเตเสตีปัญจะิปตีปตาเปตียูารัติวิภัาจติอุตานิกโรติสเปสังขลาตุขามตี ปัตาวาพิกเวตาาคตานังนุปัทาวาตธาคตานังจิตาวัสสะธาตุธรรมะทิตาธรรมนิยมตาสาเพธธรรมานัตตาตีตังตถาขตัวพิสัมปุจจิตพิสมีตีพิสัมปุจิตว่าพิสมีตว่าอจิคติเตเสตีปัญจเปติปตะเปติวิรารติวิชาจิอุตานิกโลตีสะเพธธรรมานัตตาตี อดิมาววจากประกว,ว่าอัตามานาตีพิโคประกว่ตัวภาิตังอัิมุตติทัตเทกรตัตตาคาถาตีตังนานวาขเมยะนับปฏิการแกนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระองค์ถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะาตา,ะนานตีตั้งหินันตังอปัตตันจะนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมมังตาตถาวิปัสตีสร้างเฮลังสร้างกุปังตังวิทามันอุปรหะเย้ได้เห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงันคอนแค้นเข,า,ข,ขนาควรพ่อคุณอาการเช่นนั้นไวอัจเชวะกิจ,จมาตตะปังโกชัญญามลางนังสว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแน้พรุ่งนี้นาะอิโนสังกรันเตนะมหาเซเนนะีนามัจจุนาเพราะการปฏดเพียนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมาตันติตัง ตังเวพเตกรตัตโตสั้นโตอจิกเตมนีมนุนีผู้สงบเยี่ยมเก่าเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดค้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ไม่เพียงลาตีเดียวก็น่าทำธรรมะสังเอค้าปัจจเวขณะสัตเสังฆาลานิจา สังขารคือร่างกายจิตใจอะไรลูตามนำทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเปสั่งฆาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจอะไรลูตามนำทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากพอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเปธรรมานัตตาถิงทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่มีสังขารเลยไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเราทุหวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุหวังมรณงความตายเป็นของยั่งยืนอวตสังมยะอวตสังมายามริตตพังเราจะเพิ่งตายเป็นแท้มรณะนะปะริโยสาหนังมีชีวิตตังชีวิตของเรามีความตาย,ยาที่สุดรอบชีวิตตังมีอนิยตตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมานางมีนยะตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอะจิลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอะเปตะวิญญาโนขั้นขันปัสจากวิญญาณจุดโถอ,อันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัตตรวิชซึ่ง,งลิงกะลิงขลังิวา ปะัะด,ดังว่าต้นไม้และต้นฟืนนิรและถังหนาะประโยชน์มีได้อน,นิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวะยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตตะวานิรุจันติอันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเดชงรูป,ปะสโมสโศกความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง ัตเพสตามลริติกาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มลริงสุจามารินสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตัเถวาหังมลิซามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาถมิเอสั่งสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยเมตตาอย่างกิจอย่างกิจกุศลังกรรมมังสเปหิปะเตหิกัตตังปุญญโนอนโมทันโต ุนันตุโคนโตเยเทวาสมิทาเนียทิคตาติกายุกาสธาหุนตุสิกตาหุนตุตุข้าปงมุนจันตุมาตาปิตาสิกตาหุนตุทุกข้าปงมุนจันตุสเพียาติกาสิกตาหุนตุทุกข้าปงมุนจันตุสเพียาติกาสิกตาหุนตุทุกข้าปงมุนจันตุสเพียปิสาสเพียยาฆาสเพียปิตาสิกตาหุนตุทุกข้าปงมุนจันตุ สเพอาจาริยุปัชฌายสิกิตาหุนตุทุกาปมุนจันตุสเพนักขตาสิกิตาหุนตุทุกาปมุนจันตุสเพเทวาสิกิตาหุนตุทุกาปมุนจันตุสเพสัมมตินังสมิจันโตปูชาหลวงปู่ทวดนโมพุทธิสัตตุอาคันติมายะติปะกวานโมพุทธิสัตตุอาคันติมายะติปะกวานโมโพธิสัตตุอาคันติมายะติปะกวา ปฏิทานะคาถายาจิวตาสันติวิหารวาสมีตุเบกเลปติเลตั้งหิตงหิตาธรรมทานีนภวันตุปุชิตาโสติงกะุนเตทาวิหาระมะเคลติลาจามัจฉานวกกาตตุภกโวสารามิกาธนปติอุปัสกาขามาจเตสานิกมาจิสราสปานโพตาสิตาปัตเตชลาภูชาเยปิจันทสัมภวา ตังเสตชาตะอัตโวปปาติกาอิยานกังธรรมวรังปิจิตเตสัพเพปิทุกขัสสะลวนตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมัตราจุกะลาสังโฆโหตุสปโควอัตถายะจิตายะจอมเหลัตุสัพธัโมสัพเพปิธัมมจารโนวุตติงสัปาปุเนยามะ ทั้งเมืออนิยปวิดิเตปันนานุตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสนีปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทารังปรียญชั้นตัวกาลิเทวุปภัสตุอุทิภาวายสัสต,ตานังสมิธังเนตุเมธะเนงมาตาปิตาจัตตราชัง อิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมินราชาโนุปชังลักขันตุขปตาเทวะตาวิยะโยชนะกาถาทุกขปัตตาเจนิทุกขาพยาปตตาเจนิพยาโสกปัตตาเจนิโสกหันตุสเปปิปานิโนอิตาวตาจามิสัมปตังปุญญะสัมปตังสเปเทวานุโมทันตุ สัพะสัมปติสิทธิยาทานังตะทันตุสัทายะทาสีลังลักขันตุสัพทาภาวนาพิรตาหุนตุขัชฌันตุเทวตาตาสมังคะคาถามหุนตุสัพพังสมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสภพพุฏานุปารินาสุติหุนตุนิลันตะลังหุนตุสัพพังสมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัภะตมานุปารินาสุติหุนตุนิลันตะลังหุนตุสัพพังสมังคลังลักขันตุสัพพเทวตา ประสังขานุปาเวนัสตีหันตุนิรันตะลังสเปปตาปราปตาปเจกันนจัยังพลังอรหันตานันจเตชนาลักขั้งพันตามิสสะปะโสสเปปตาปราปตาปเจกันนจัยังพลังอรหันตานันจเตชนาลักขั้งพันตามิสสะปะโสสเปปตาปราปตาปเจกันนจัยังพลังอรหันตานันจเตชนาลักขั้งพันตามิสสะปะโส เปยรปุตตาปราปตาปัจเจกันนะจ่ายอย่างพลังอารัมตานั้นจะเตชนะลักขัางพันธามิสัพพโสสเปียปุตตาปราปตาปัจเจกันนะจ่ยอยังพลังอารัมตานั้นจะเตชนะลักขัางพันธามิสัพพโสสเปียรปุตตาปราปตาปัจเจกันใจยอย่างลังอารันตานั้นจะเตชนาลักขัางพันธามิสัพพโสเปียรปุตตาปราปตาปัจเจกันใจยอย่างลังอารันตานั้นจะเตชนะลักขัางพันธามิสัพพโส เปุตาปราปตาปัจเจกนันจายยังพลังอารามตานันจ่เจเจนารักข้างบุตตามิสพะ,พะพโสแต่เปียุตาปราปตาปัจเจกนันจายังพลังอารามตานันจ่าเจเจนารักข้างบันตามิสะพัสดุแรมนานี่มุกุศลที่เขาจาได้สวดสาธยายพระพุธมนม์นี้ข้าพเจ้าขอนนอมกราวอุทิศวายเป็นพระราชกุศลในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิต พระบรมราชนีนาถพระบรมราชชนน,นีพันปีหลวงผู้เสด็จส่สวรรคไ์ไาลเพราะอานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสปสิริมงคลแก่ครับเจ้าความครอบครัวและสมาชิกสามสิ่งอมนลเให้แก่ขาดปลอดภัยจากทุกโศกโลกภัยอันตรายต่างปวกให้มีแหล่งรายได้อันสุดจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพบันชอบรมคำว่าไม่มีอนอยากยากจนขออยากได้มีแก่ข้าพเจ้าพร้อมครอบครัวและสมาชิกสามสิ่งอมูลเ,เชชอด,อออดเลช ขอให้ข้าพเจ้าความครอบรวและสมาชิกสามสิ่งอมัมมเนมีสมาธิติตั้งมั่นในประธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามต่อการนั้นนะอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อานุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน,น้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลปิต,ตายาเซติ ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุงมงคลทั้งปวงที่3ส,สิ่งอมัมรุเลตได้จัดสร้างขึ้นเปลี่ยมด้วยประธานนภาพเทวานุภาพและลิทธานุภาพอังเสกษิษ์อำนวยผลให้เป็นสิลมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาตกการเทิน